หลังการสถาปนาราชวงศ์โชซอน อำนาจในวังยังสั่นคลอน พระเจ้าแทจงและพระมเหสีวอนกยอง ต้องเผชิญทั้งศัตรูภายนอกและการห้ำหั่นภายใน แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดกลับอยู่ในตระกูลของพระมเหสีเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ที่การเมืองพรากพี่น้องออกจากอ้อมกอดของเธอทีละคน ในคลิปนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับพระมเหสีวอนกยอง สตรีผู้เคียงข้างพระเจ้าแทจง ตั้งแต่วันที่เขายังเป็นเพียงองค์ชาย ร่วมฝ่าฟันศึกเลือดจนได้ครองบัลลังก์ แต่ชีวิตในวังกลับไม่ใช่เทพนิยาย สตรีผู้ทำให้สามีขึ้นครองราชย์ แต่ต้องสูญเสียน้องชายทั้งสี่ไป นี่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับพระมเหสีวอนกยอง พระนางประสูติในปีคศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ในตระกูลสูงศักดิ์ที่สุดแห่งยุคโคเรีย คือตระกูลยองฮึงมิน บิดาของพระนางคือมินเจ ขุนนางผู้ดำรงตำแหน่งสูงในสถาบันการศึกษาแห่งชาติ ซองกุนกวัน มารดาคือซัมฮันกูเดบูอินซงชี ตระกูลนี้มีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับราชวงศ์ มินเจเป็นลูกพี่ลูกน้องของสนมเอกยุนชี แห่งพระเจ้าซุงเฮ และตัวพระมเหสีวอนกยอง ก็เป็นญาติลำดับชั้นที่หกกับพระเจ้าซุงจอง เรียกได้ว่ามาจากยอดตระกูลที่แท้จริง ในยุคโคเรียพระมเหสีวอนกยอง ขึ้นชื่อว่าเป็นสตรีที่งดงาม จิตใจใสสะอาดและเฉลียวฉลาดเป็นพิเศษ ในปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง เมื่อพระนางมีอายุ สิบแปด ปี พระนางได้อภิเษกสมรสกับอีบังวอน ที่ขณะนั้นมีอายุเพียง สิบหก ปี ตอนนั้นอีบังวอนก็แค่ลูกชายแม่ทัพชายแดนอย่างอีซองเก แต่เขาเป็นที่ยอมรับว่าเป็นสุดยอดมันสมองในซองกุนกวน มินเจผู้เป็นพ่อของพระนาง เห็นแววอนาคตของชายหนุ่มคนนี้ จึงตัดสินใจเลือกเขาเป็นลูกเขย และนี่ไม่ใช่การตัดสินใจธรรมดา เพราะในยุคโคเรียตระกูลใหญ่ชนชั้นขุนนาง มักแต่งลูกสาวให้กับขุนนางตระกูลฝ่ายบุญ ไม่ใช่กับลูกแม่ทัพฝ่ายบู๊ การส่งลูกสาวไปแต่งงานกับลูกแม่ทัพจึงถือเป็นเรื่องสวนกระแสมาก แต่ความจริงแล้ว อีซองเกในตอนนั้นก็กำลังโด่งดังจากการปราบโจรสลัดญี่ปุ่น และอีบังวอนเองก็สอบเข้าเป็นนักเรียนชั้นหัวกะทิของซองกุนกวนตั้งแต่อายุ สิบหก นี่จะเป็นคู่แต่งงานที่เต็มไปด้วยทั้งความรักและวิสัยทัศน์ หลังแต่งงานความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ราบรื่นมาก เพียงปีต่อมาพวกเขาก็มีธิดา คือเจ้าหญิงจองซุนกงจู และอีบังวอนก็สอบผ่านกวากอ ซึ่งเป็นเส้นทางเร็วที่สุดสู่ตำแหน่งขุนนาง อีบังวอนถึงกับกล่าวภายหลังว่า ตั้งแต่ยังเด็ก ข้าก็ได้รับความรักและบุญคุณจากมินชีมากมาย และเมื่อมาถึงจุดแตกหักในประวัติศาสตร์ กับการที่อีบังวอนลอบสังหารจองมงจู เมื่อบิดาของเขาอีซองเกนำกองทัพถอยกลับจากเหตุการณ์วีวาโด และเข้ายึดเมืองเกกยองได้สำเร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็ได้กลายเป็นรอยแผลลึกในหน้าประวัติศาสตร์ อีบังวอนลงมือสังหารจองมงจู ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคโคเรีย เหตุผลนั้นไม่ใช่เพราะความเกลียดชังส่วนตัว แต่เพราะจองมงจูประกาศชัดว่า เพื่อโคเรียแล้ว แม้จะต้องกำจัดเพื่อนเก่าอย่างจองโดจอน หรือแม้แต่ครอบครัวทั้งหมดของอีซองเกข้าก็จะทำ นี่จึงกลายเป็นเหตุผลที่อีบังวอนตัดสินใจฆ่าคนที่เขาเองก็เคยเคารพอย่างสูง ในพงศาวดารพระเจ้าแทโจ บันทึกเอาไว้ว่าหลังทราบข่าวการตายของจองมงจู อีซองเกถึงกับกล่าวว่าข้าอยากดื่มยาพิษตายเสียเดี๋ยวนี้ เพราะแม้แต่ตัวเขาเองก็ให้ความเคารพจองมงจูอย่างยิ่ง แต่ตรงข้ามกับความโกรธของอีซองเก ภรรยาคนที่สองของเขา คังชี กลับเข้าข้างอีบังวอน และบอกกับอีซองเกว่าเรื่องแบบนี้จะโกรธไปทำไม หลังจากการก่อตั้งราชวงศ์โชซอน พระนางคังชีก็ได้กลายเป็นพระราชินีชินด็อก เนื่องจากภรรยาคนแรกฮันชี สิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้านั้นหนึ่งปี ในเวลาต่อมา อีบังกวา พี่ชายคนรอง และอีบังบอนน้องชายต่างมารดา ต่างได้รับการยกย่องเป็นขุนนางผู้มีบุญคุณต่อแผ่นดิน และได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการระดับชองซัมพุม แต่อีบังวอนกลับไม่ได้รับการยกย่องเป็นขุนนางผู้มีบุญคุณ และไม่ได้รับตำแหน่งใดๆเลย ไม่เพียงเท่านั้น เด็กชายวัย สิบสอง ปีอย่างอีบังบอน กลับถูกแต่งตั้งให้เป็นรัชทายาท และนั่นหมายความว่าอีบังวอนอาจจะต้องออกจากวังไป เบื้องหลังการตัดสินใจนี้คือความเห็นของจองโดจอน เขาเชื่อว่าถ้ารัชทายาทได้รับการอบรมเรื่องปรัชญาการปกครอง และศาสตร์ว่าด้วยการเป็นกษัตริย์ตั้งแต่ยังเยาว์ วันหนึ่งเขาจะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และเพราะอีบังบอนเป็นโอรสองค์โตของพระราชินีชินด็อก จองโดจอนจึงเห็นชอบให้แต่งตั้งเขาเป็นรัชทายาท หลังจากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง อีบังวอนได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าชายจองอันกุล ส่วนภรรยาของเขามินชี ก็ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าหญิงจองยององจู แม้จะเป็นเพียงการเปลี่ยนชื่อเรียก แต่ในเชิงสถานะก็ถือเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ แต่ในบริบททางการเมือง เจ้าชายกุลไม่มีสิทธิ์เป็นรัชทายาท แม้จะทรงเป็นพระราชโอรสก็ตาม และจำกัดสิทธิ์รับตำแหน่งขุนนางในชั้นสูง และการที่มินชีได้รับยศเป็นองค์จู ซึ่งปกติแล้ว องค์จูมักมอบให้ธิดาที่มารดาเป็นมเหสีรองหรือพระสนม ไม่ใช่พระมเหสีหลัก ดังนั้นจึงถูกลดบทบาททางการเมือง ไม่มีสิทธิ์เข้ารับตำแหน่งขุนนาง มีหน้าที่จำกัดเฉพาะพิธีในราชสำนักเท่านั้น และบุตรขององค์จูจะไม่ได้รับยศหลวงใดๆ เป็นเพียงชนชั้นขุนนางทั่วไป ไม่นานต่อมาเกิดข้อพิพาททางการทูตกับราชวงศ์หมิงของจีน ฝ่ายหมิงส่งสารมาขอม้าหนึ่งหมื่นตัว ซึ่งเป็นคำขอที่เกินกว่าปกติอย่างมาก อีซองเกผู้เป็นกษัตริย์มองหาคนที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ และแม้ความสัมพันธ์กับอีบังวอนจะยังไม่ค่อยราบรื่นในช่วงนั้น พระองค์ก็ยังเรียกเขามาพบและกล่าวกับเขาว่า ถ้าไม่ใช่เจ้าก็ไม่มีใครที่จะตอบรับเรื่องนี้ได้ อีบังวอนจึงตอบกลับอย่างแน่วแน่ว่ากระหม่อมจะปฏิเสธได้อย่างไร เขาจึงรับภารกิจและสามารถจัดการปัญหาทางการทูตกับหมิงได้อย่างเรียบร้อย ทั้งรักษาหน้าราชวงศ์และปิดข้อพิพาทลงอย่างสวยงาม เวลาผ่านไปจนถึงปีคศหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก พระราชินีชินด็อกหรือคังชีสิ้นพระชนม์ลง ในพงศาวดารพระเจ้าเซจงได้บันทึกถึงสภาพจิตใจของอีบังวอนในเวลานั้นว่า ข้าถูกขัดขวางจากพวกจองโดจอนและพรรคพวกจนไม่อาจมีที่ยืนในสถานการณ์นี้ได้ คิดอยู่เสมอว่าชีวิตที่เหลือคงไม่นานนัก จึงรู้สึกอึดอัดใจและไร้ซึ่งความสุข ในเวลานั้นอำนาจสูงสุดของโชซอนรองจากกษัตริย์ก็ไม่ใช่คนอื่นไกล แต่คือจองโดจอน เขาได้ปฏิรูปครั้งใหญ่ ยกเลิกกองกำลังส่วนตัว ทำให้บรรดาองค์ชายหมดสิทธิ์ครอบครองทหารและอาวุธ อีบังวอนกับเหล่าเจ้าชายจึงถูกริบทั้งกำลังและอาวุธไปหมด แต่ภรรยาของเขามินชีกลับลอบซ่อนอาวุธเอาไว้ บางบันทึกเล่าว่าซ่อนไว้ที่บ้านของบิดานาง มินเจเสียด้วยซ้ำ แล้วก็มาถึงคืนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม คศหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ข่าวด่วนจากในวังถูกส่งออกมาอย่างเร่งรีบ ฝ่าบาท พระเจ้าอีซองเกทรงประชวรหนัก ให้เหล่าองค์ชายรีบเข้าวังเดี๋ยวนี้ อีบังวอนจึงรีบมุ่งหน้าสู่วังทันที แต่ระหว่างทางข้าราชบริพารคนสนิทได้วิ่งมาส่งสารลับบางอย่างให้กับเขา พระชายามินชีกำลังป่วยหนัก ท่านต้องรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้ เมื่อเขากลับถึงบ้านกลับพบว่ามินชีสบายดี ไม่ได้ป่วยแม้แต่น้อย นางจึงเอ่ยความจริงว่าจองโดจอนกำลังใช้ข้ออ้างว่าฝ่าบาทประชวรเพื่อรวบรวมเหล่าองค์ชายเข้าวัง แล้วกำจัดทุกพระองค์ ท่านอย่าเสด็จไป แต่อีบังวอนกลับตอบตามที่บันทึกไว้ในพงศาวดารพระเจ้าแทโจว่า เราจะหวาดกลัวความตายจนไม่กล้าไปวังได้อย่างไร ยิ่งเมื่อพี่ชายทุกคนอยู่ในวังแล้ว เราก็ไม่อาจปิดบังความจริงพวกเขาได้ เขาจึงรีบมุ่งหน้าเข้าสู่วังตามเดิม แต่เมื่อเข้าไปถึงกลับอ้างว่าปวดท้องอย่างกระทันหัน แล้วรีบหลบออกไป เพื่อแจ้งข่าวให้พี่น้องรู้ แล้วช่วยกันหลบหนีออกจากวัง ไม่นานนักกองกำลังของอีซุกบอน ผู้เป็นคนสนิทของอีบังวอน ก็เคลื่อนพลเข้าสู่เมืองหลวง ขณะเดียวกันมินชีได้นำอาวุธที่หลบซ่อนเอาไว้ออกมาแจกจ่ายให้กับกองกำลังของสามี ทำให้พวกเขามีอาวุธพร้อมรบ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการก่อกบฏเจ้าชายครั้งแรก อีบังวอนนำทัพบุกค้นจนพบจองโดจอน ซึ่งเมื่อเผชิญหน้ากัน จองโดจอนก็กล่าวว่า ครั้งหนึ่งท่านเคยช่วยชีวิตข้าจากเงื้อมมือของจองมงจู โปรดช่วยชีวิตข้าอีกสักครั้งเถิด แต่คราวนี้อีบังวอนสั่งลูกน้องให้ประหารจองโดจอนทันที หลังจากนั้นเขายังสังหารโอรสสองพระองค์ของพระราชินีชินด็อก ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญในการสืบราชบัลลังก์ และเมื่อทุกฝ่ายถูกกำจัดจนสิ้น การกบฏเจ้าชายครั้งแรกก็สิ้นสุดลง มีเรื่องเล่ากันว่า ในช่วงการก่อกบฏเจ้าชายครั้งที่สองที่กำลังดุเดือดอยู่นั้น ม้าศึกของอีบังวอนกลับวิ่งกลับมาที่บ้านเพียงลำพัง เมื่อมินชีภรรยาของเขาเห็นภาพนั้น นางเข้าใจทันทีว่าสามีอาจจะตกอยู่ในอันตราย นางจึงคว้าหอกขึ้นมาขี่ม้า เตรียมจะออกไปยังสนามรบด้วยตนเอง แต่เหล่าสาวใช้พากันห้ามสุดกำลัง จนไม่สามารถออกจากบ้านได้ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นจบลง อีบังวอนก็ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์และกลายเป็นพระเจ้าแทจง เมื่อพระเจ้าแทจงขึ้นครองราชย์ พระเจ้าจองจงหรืออีบังกวาก็ถอยออกไปเป็นชางวัง และพระเจ้าแทโจก็กลายเป็นแทชางวัง แต่ปัญหาก็คือพระเจ้าแทโจไม่เคยพอใจที่อีบังวอนได้ขึ้นครองราชย์ หลังจากนั้นต่อมาพระเจ้าแทโจออกจากวังบ่อยครั้ง และวันหนึ่งพระองค์ได้เรียกโจซาอึยญาติของพระราชินีชินด็อกมาพบ ชายคนนี้เคยเป็นขุนนางในสมัยพระเจ้าแทโจ แต่หลังจากการก่อกบฏเจ้าชายครั้งแรก เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกเดียวกับจองโดจอน จึงถูกจับขังคุกก่อนจะได้รับการปล่อยตัวในภายหลัง ต่อมาพระเจ้าแทโจขอให้โจซาอึยเดินทางไปยังดงบุกมยอน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระองค์ที่นั่น โจซาอึยได้ยุยงให้ผู้คนลุกขึ้นล้างแค้นให้กับพระราชินีชินด็อก ทำให้กองกำลังติดอาวุธจำนวนถึง หนึ่งหมื่น นาย ถูกรวบรวมขึ้นอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่ามีการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้า ในที่สุดพระเจ้าแทโจเองก็เข้าร่วมกับกองกำลังนี้ก่อการกบฏขึ้นต่อพระเจ้าแทจงโดยตรง พระเจ้าแทจงจึงนำกองทัพออกปราบและเกือบจะเกิดศึกพ่อลูกเผชิญหน้ากันกลางสนามรบ แต่ก่อนการปะทะกองทัพโชซอนของพระเจ้าแทจงบางส่วนถูกจับเป็นเชลย กองทัพกบฏของพระเจ้าแทโจซักถามพวกเขาและได้คำตอบว่าพระเจ้าแทจงกำลังนำทัพสี่หมื่นนายมาปราบพวกเจ้า คิดว่าท่านจะต้านได้หรือ ข่าวนี้ทำให้ขวัญกำลังใจของฝ่ายกบฏตกฮวบ บางคนเริ่มถอยหนีและยิ่งไปกว่านั้นมีคนหนึ่งพลาดทำเพลิงไหม้จนเกิดความโกลาหล ฝ่ายกบฏส่วนใหญ่แตกกระเจิงหนีไปเอง สุดท้ายการกบฏก็จบลงอย่างน่าเหลือเชื่อ แบบแทบไม่ได้รบกันจริงจังด้วยซ้ำ การลุกฮือของพระเจ้าแทโจครั้งนั้นเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนและขาดการเตรียมการอย่างรอบคอบ ผลลัพธ์จึงชัดเจน พระเจ้าแทโจต้องพบกับความพ่ายแพ้ครั้งแรกในชีวิต หลังความพ่ายแพ้ พระเจ้าแทโจถอยไปพำนักที่เมืองพยองยาง ทางฝั่งพระเจ้าแทจงไม่ต้องการให้ความบาดหมางระหว่างพ่อลูกยืดเยื้อ จึงส่งขุนนางไปเชิญให้พระเจ้าแทโจกลับวัง จึงส่งขุนนางไปเชิญให้พระเจ้าแทโจกลับมาแกกยอง และขอประนีประนอม เมื่อพระเจ้าแทโจเสด็จกลับมา พระเจ้าแทจงก็จัดงานเลี้ยงต้อนรับอย่างสมเกียรติ ภาพพ่อลูกที่เคยยกดาบใส่กันกลับมานั่งร่วมโต๊ะกันอีกครั้ง กลายเป็นฉากการคืนดีที่น่าจดจำในประวัติศาสตร์โชซอน หลังจากนั้น พระเจ้าแทโจก็ใช้ชีวิตอย่างสงบในวัง และในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยแปด หก ปีหลังจากเหตุการณ์กบฏ พระองค์ก็เสด็จสวรรคต บันทึกกล่าวว่าในช่วงบั้นปลาย พระเจ้าแทโจป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมอง และมีอาการไอเรื้อรัง วันหนึ่งขณะนอนพักได้พยายามลุกขึ้นนั่ง พระเจ้าแทจงเห็นดังนั้นจึงนำยาสมุนไพรมาถวายด้วยพระองค์เอง แต่พระเจ้าแทโจไม่สามารถกลืนได้ และสิ้นพระชนม์ลง พระเจ้าแทจงผ่านวิกฤตใหญ่มาได้หลายครั้ง และทุกครั้งก็มีคนคอยช่วยเหลือ แต่เมื่อได้ครองราชย์เขากลับวิตกและตั้งคำถามกับตัวเองว่า พวกเขาที่เคยช่วยเราจะช่วยเราในสิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปหรือไม่ และยิ่งคิดก็ยิ่งเห็นว่าคนเหล่านี้อาจกลายเป็นอุปสรรคเสียมากกว่า เหตุผลก็คือแม้พระเจ้าแทจงจะปราบจองโดจอนและกลุ่มอำนาจของบิดาอีเกซอง ซึ่งต่างก็เป็นพวกซินจินซาแทบู เช่นเดียวกับเขา แต่กลุ่มที่ช่วยแทจงขึ้นครองราชย์ได้จริง กลับเป็นพวกสายกลางและอนุรักษ์นิยม ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาย่อมคัดค้านแนวทางปฏิรูปของพระเจ้าแทจงอย่างไม่ต้องสงสัย และแม้ว่าพระเจ้าแทจงจะได้ครองบัลลังก์ แต่ชีวิตหลังแต่งงานของพระองค์กับพระมเหสีวอนกยอง กลับไม่ได้สงบสุขนัก เพราะพระเจ้าแทจงมักโปรดปรานเหล่านางสนม ทำให้ทั้งสองมีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง เหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง เมื่อพระเจ้าแทจงโปรดปรานนางในคนหนึ่ง พระมเหสีวอนกยอง ถึงกับเรียกตัวนางในนั้นมาสอบถามตรงๆ และทำให้พระเจ้าแทจงกริ้วอย่างหนัก และสั่งไล่นางในและขันทีที่อยู่ข้างพระมเหสีออกจากวังทั้งหมด ปีต่อมาในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสอง พระเจ้าแทจงตั้งใจจะรับบุตรสาวของกวนฮงเข้าวังเป็นสนม พระมเหสีวอนกยองจึงเข้าไปคว้าชายฉลองพระองค์ของพระเจ้าแทจงและเอ่ยทางน้ำตาว่า ฝ่าบาท เหตุใดจึงลืมคำมั่นในวันวาน หม่อมฉันเคยร่วมทุกข์ร่วมฝ่าภัย และช่วยฝ่าบาทยึดครองแผ่นดินได้สำเร็จ แต่บัดนี้ยายฝ่าบาทจึงทอดทิ้งหม่อมฉันไว้เช่นนี้ ว่ากันว่าหลังจากนั้นพระนางถึงกับอดอาหารประท้วง แต่สุดท้ายพระเจ้าแทจงก็ยังคงรับนางควอนเข้าวัง เพียงแต่เพราะไม่อาจเพิกเฉยต่อความเห็นของพระมเหสี จึงงดการจัดพระราชพิธีสมรสและรับตัวนางเข้ามาอย่างเงียบๆ และต่อมาในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหก พระเจ้าแทจงสร้างความตื่นตะลึงในราชสำนัก เมื่อประกาศว่าจะสละราชบัลลังก์ให้แก่องค์รัชทายาทยังนองเดกุล ซึ่งตอนนั้นมีพระชนเพียง สิบสาม พรรษา แท้จริงนี่เป็นเพียงการทดสอบเพื่อดูท่าทีของขุนนาง ผลปรากฏว่าขุนนางทุกคนคัดค้านติดต่อกันยาวนานกว่าหนึ่งสัปดาห์ สุดท้ายพระเจ้าแทจงจึงล้มเลิกการสละราช แต่เพียงหนึ่งปีถัดมาก็มีคำกราบบังคมทูลส่งถึงพระองค์ โดยในพงศาวดารพระเจ้าแทจงมีบันทึกเอาไว้ว่าเมื่อปีที่แล้วเมื่อฝ่าบาทตรัสว่าจะสละราชบัลลังก์ มินมูกูและพรรคพวกแสดงท่าทีดีใจอย่างยิ่งเห็นได้ชัดบนใบหน้า และยังมีคำกล่าวอีกว่านอกจากรัชทายาทแล้วไม่จำเป็นต้องมีโอรสองค์ใดที่มีบารมีหรือมีความสามารถ ถ้อยคำเหล่านี้ทำให้พระเจ้าแทจงเชื่อว่าพวกเขามีใจคิดก่อการกบฏ เหตุการณ์นี้เริ่มจากข้อกล่าวหาหนักว่าพี่น้องตระกูลมินมีแผนใช้องค์รัชทายาทยังนองแดกุลเป็นตัวนำเพื่อโค่นล้มพระเจ้าแทจง ในความเป็นจริงแล้วพระเจ้าแทจงเคยสงสัยเกี่ยวกับพี่น้องตระกูลมินมานาน ในพงศาวดารพระเจ้าแทจงมีบันทึกเอาไว้ว่าเมื่อปีอิมโอ ปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสอง เราป่วยเป็นฝีใหญ่ร้ายแรง มินมูกูและมินมูจินคอยจับตาอาการของเราและคิดจะใช้โอรสวัยเก้าขวบครองอำนาจในแผ่นดิน แม้ขุนนางจำนวนมากจะยื่นคำร้องให้ลงโทษประหาร แต่พระเจ้าแทจงเลือกเพียงลงโทษเนรเทศสองพี่น้องไปอยู่ไกล กระทั่งในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปด เมื่อมินเจ บิดาของพระมเหสีวอนกยองสิ้นชีวิต พระเจ้าแทจงอนุญาตให้มินมูกูและมินมูจิลกลับมาจัดงานศพให้บิดา แต่เพียง สิบห้า วันหลังงานศพจบ พระองค์ก็มีพระราชโองการส่งทั้งคู่ไปเนรเทศที่เกาะเชจู และในที่สุดก็สั่งให้ทั้งสองปลิดชีวิตตนเองที่นั่น พระมเหสีวอนกยอง ซึ่งในเวลานั้นมารดายังมีชีวิตอยู่ ไม่อาจยกโทษให้สามีที่สั่งประหารน้องชายได้ พระนางจึงกล่าวด้วยความเจ็บปวดว่าทำอย่างนั้นแล้วยังจะเป็นคนอยู่หรือไม่ พระเจ้าแทจงจดเรื่องนี้ไว้ในพงศาวดารว่าพระอัครมเหสีแสดงความขุ่นเคืองและเอ่ยถ้อยคำไม่สมควรหลายครั้ง เราเคยคิดจะปลดนาง แต่เพราะเห็นกับความหลังจึงอดกลั้นไว้ คิดเพียงว่าจะให้เวลานางกลับใจ เพราะนี่คือภรรยาผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขในอดีต แต่ความบาดหมางนั้นก็ยังไม่จบ เพราะไม่นานนักมินมูฮุลและมินมูฮเวผู้เป็นน้องชายคนที่สามและสี่ของพระมเหสีวอนกยอง เดินทางมาที่วังเพื่อเยี่ยมอาการประชวรของพระนาง ในระหว่างนั้นทั้งคู่ได้สนทนากับยังยองแดกุล ซึ่งตอนนั้นเป็นรัชทายาท เล่าให้ฟังว่าพี่ชายทั้งสองของตนถูกสังหารอย่างไม่เป็นธรรม เมื่อพระเจ้าแทจงทราบเรื่อง พระองค์ครุ่นคิดอยู่นาน แต่แรงกดดันจากขุนนางที่ยื่นคำร้องติดต่อกันนานกว่าหนึ่งเดือน ให้ลงโทษประหาร ในที่สุดก็ทำให้พระเจ้าแทจงเอ่ยว่า อย่าให้พวกเขาหนีไปได้ หากต้องการฆ่าตัวตายก็อย่าห้าม และนั่นทำให้พระมเหสีวอนกยอง ต้องสูญเสียน้องชายที่เหลือทั้งหมดครบสี่คน ภายในเวลาเพียงหกปี ต่อมาในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด พระเจ้าแทจงสละราชบัลลังก์ให้กับองค์ชายคนที่สาม พระเจ้าเซจง และถอยออกมาเป็นชางวัง พระมเหสีวอนกยองก็ได้รับตำแหน่งเป็นแดปีพระพันปีหลวง แต่ไม่นานพระนางก็ล้มป่วยหนัก แม้จะมีรอยร้าวระหว่างกันมานาน พระเจ้าแทจงก็ยังคงหาเวลามานั่งเฝ้าและดูแลพระนางด้วยตนเอง อย่างไรก็ตามในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ พระมเหสีวอนกยองก็สิ้นพระชนม์ ปิดฉากชีวิตสตรีผู้เคยยืนเคียงข้างสามีในเวลาที่เขายังเป็นเพียงองค์ชาย แต่สุดท้ายต้องลิ้มรสโศกนาฏกรรมการสูญเสียพี่น้องทั้งตระกูลด้วยน้ำมือของเขาเอง จากคู่รักที่ร่วมสร้างอาณาจักร สู่คู่ชีวิตที่ต้องเผชิญความสูญเสียจากการเมืองในวัง แต่แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรม พระนางก็ยังคงเป็นชื่อที่ถูกจารึกไว้เคียงข้างกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพราะยังมีอีกหลายเรื่องลับในประวัติศาสตร์เกาหลีที่เราจะพาคุณไปรู้จักกันต่อในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ